ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire นะครับ วันนี้ก็จะมาทำภารกิจนะครับผมก็คือปืน UMP ใหม่นะครับผมได้ข่าวว่าจอกอบวกสองอ่ะอี เราก็จะทำมาทำภารกิจหากันนะครับผมแล้วก็จะลองใช้กันนะครับว่า มันจะเจาะเกาะ ได้ดีแค่ไหนนะครับผมบวกอัตราการยิงหนึ่งด้วยนะครับผมความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมาแล้วครับผมวันนี้ก็จะเล่นสองปืนนะครับก็คือจะเป็นทางด้าน UMP นะครับผมกับ กับกับสกานะครับผม อ๋อสกาอันนี้ก็จะเป็นสการู้สึกว่าจะสายฟ้าหรือเปล่าบวกอัตราการยิงสองนะครับผมแล้วก็ได้ระยะ หนึ่งนะครับผมส่วนแม่นยำเนี่ย ลบหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะพาสาวสวยมาเล่นด้วยหนึ่งคนนะครับผม ก็เราจะมาอยู่กันในหมวด แมตช์จัดอันดับนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมไป
พี่เขาเรียก โอ้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนเครื่องบิน เดี๋ยวเราโดดเลยเพราะผมก็ มีคนมากับเราเปล่า โอ้ทำไมมันโหลดกันยาวเยอะจัง วันนี้ก็ผมจะจะเก็บ rank นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ rank silver นะครับผม เกมเมื่อกี้พลาดนะครับผมไม่เจอ UMP แถมตายต่างหาก นะครับตายแบบแรงขึ้นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ได้เจอนะครับผม ปืน UMP UMP กับสกานะครับโอ้โหมาถึงก็เจอเลยโอ้โห แจ่มกันเลยทีเดียว ในที่สุดเราก็ได้ถือแล้วนะจ๊ะ เรายังไม่เจอเกาะเลย เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามันจะเจาะเกาะเฮ้ยคน เฮ้ยลั่นหัวดีจัด โอ้เจ็บ
อย่ามาหืออือกับพี่ไอ้น้อง บ้านน้อง ว่าแต่เขาว่าเราก็เกือบแตกนะ กระโดดสับหัวไปที ยู เอ็ม พี ลั่นขึ้นหัวดีมากครับผม ยังชอบเลย เดี๋ยวขอจัดระเบียบปืนแป๊บ เอ้าไอคนเมื่อกี้มันมาคนเดียวแสดงว่ามันมา สองหนึ่งแน่ๆเลยเพื่อนๆ
ไม่
เมื่อกี้มันตายเลยนะ
บางทีก็อยากทำบ้าง
ตายเลยมัน มันเพิ่งจะมาลงกับเรานะ มันฆ่าตัวตายเลย
ก็นั่นแหละ ที่แบบอาเอว่าหลุดเหลืองมา กูไม่บอก เล่นแบบอาเอหลงอยู่อีกที่นึงแล้วแล้วก็โดนยิงตายแล้วอะไรเงี้ย
เจอ เจอสกาบอกเลยนะ
ปากกา
สกาวอะไรสักอย่าง วันนี้เราจะมาเล่นทางด้านสกากับ ยู เอ็ม พี เอาถัง เอามาทำไมน้องถัง ผมไม่เอาถัง เจอมั้งเปล่า สกาอยู่ไหน ความยาไปหนึ่ง ไอซ์บอล เพื่อนๆดูกระเป๋าสวยเป้า ผมใส่สีอยู่แล้ว ฟาร์มาสมีฟาร์มาสเอาไหม เกมเมื่อกี้นี้ เจอแต่สกา ไม่เจอ ยู เอ็ม พี ส่วนเกมนี้เจอ ยู เอ็ม พี ทำไมไม่เจอสกาครับ ตอนนี้ก็วงแรกยังไม่มาเลยนะครับผมคนก็เหลือสามสิบคนคือก็เหลือเยอะอยู่นะ นี่อีโต้บางตออะไรไม่เฟี้ยวฟ้าวปะล่ะ โต้หรือปังต่อ โอ้ยสโคป ดีมากๆ ไม่เจอสกาเลยฮัลโหล เหลือยี่สิบหกคนแล้ว หมอกแรกกำลังมาโหวงอยู่โคตรไกลวงอยู่บีมานู้นนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้หาสกาก้อนโอ้โห เฮ้ยเจเด็ด
คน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 ในบ้านแอล
ลมไหมลมไหม
แตก
มันตายเลยอะ
เออตายเลย
แสดงว่าเพื่อนมันดิ
บ้า
ไม่ใช่คนละคนนะ
ไอตัวแรกมันจะต้องไอ้นี่สิ
ไอ้โปรแรกมันไม่ได้ดาวนะมันตายเลยนะ
ใช่
สกาหาสกาก็ น่าจะหาไม่ทันแล้วมั้งนี่ แล้วหมอกแรกคงไม่แรงเท่าไหร่หรอกมั้ง ไม่เจอจริงๆนะเนี่ย เอาวงดีกว่ามานี่มานี่มาทางนี้ บนบ้านมีใครหรือเปล่า วงมาแล้ว โอ้ย สงสัยเกมนี้จะได้เล่นแค่สกาเอ้ย แค่นี้ละมั้ง
อืม
ยู เอ็ม พี แล้วมั้งนี่
นี่มีรถตุ๊กๆด้วย แต่มีคนขี่ด้วยเอามีดด้วย
มันไม่ขี่หรอกตุกๆอะ
ไม่ ตุ๊กๆ
จะหาสกา อะไรแฝงวิบวับ ทอมสัน โอ้ทำไมมันขาดแคลนขนาดนี้เนี่ย ทำไมคาดแคลนจัง หาสกาไม่เจอ ข้างหน้ามี airdrop วิ่งไปโง่ๆอย่างงี้โดนคนยิงตายไหมเนี่ย แต่มีเก็บเสียงแล้วปะ โอ้ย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 
มีปืนระเบิดกระบอกหนึ่งเอาไปลงนะ
ไม่เอาหรอก
ปืนระเบิด ไม่มีใครไปดูว่า
ไม่เอาหรอก อืมเพิ่มเกาะ ต้องแต่จะมาเดินเล่นสกาแล้วเอามาเก็บเสียงดิ
อืม
อยู่เนี่ย มานี่มานี่มานี่ ตอนนี้คนเหลือสิบหกคน โอ้โหมันวงอยู่ไกลจัง อยู่โรงงานนู้นนะ ขอวิ่งอ้อมนะ หืม
ไม่รู้
โดนยิงตายทำไง
ไม่ตาย
ยังไม่ได้จับสกาเลยนะ
น่า
ขณะนี้คนเหลือสิบห้าคนครับ แล้วก็วิ่งหาของไปเรื่อยๆ วงมาแล้ว เฮ้ยมีคน
นะ
มันอยู่ไหน
กำลังยิงหามัน
เฮ้ยมันวาร์ปได้ล่ะ ตายเปล่า ตายไหม
ตาย
โดนพีแรงว่ะ รุดปรึ๊ดตายเลยอ่ะ โอ้เกี่ยววะ
เสียง อะไรจริงๆแค่หัวเยอะแยะ
เออ เราต้องชม ยู เอ็ม พี หน่อยดิโอ้โหเขาซาเจาะเกาะตั้งสองนะฮัลโหล
ใช่เลย อืม
ตอนนี้คนเหลือสิบสี่คนนะครับรวมผมก็ สิบสองคน เรากำลังมุ่งหน้า
คนคือกับพวกมันได้
แต่คนเมื่อกี้มันวาร์ปได้จริงๆนะที่ว่าตอนแรกที่ว่าเห็นอะ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
มานี่มานี่ มาทางเขาเรียกอะไรโรงเรียนล่ะ
อืม
เราเล่นขอบวง นี่ไม่เจอสกาเลยนะเนี่ย เหมือนมีคน เหมือนมีคนอยู่บนบ้าน
อืม
บ้านหน้าเราสองร้อยสิบใช่ป่าวะ หรือว่าฉันตาฝาด มีคน สองร้อยสิบข้างหน้าต่าง มี เปิดจุดละ หัวไปเม็ดนึงอุ้ยล้ม อ่าเอ้ย มาชุบได้เปล่า มันมาชาร์จว่ะ โอ้ท่านผู้ชมตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรเราก็ดูไปก่อน
อืม พี่พี่การ์ดมา
การ์ดอะไร
การ์ดเลือดไม่ลด
ไม่รู้ไม่มี
อืม
ก็ไม่เป็นไร ไม่มี
อืม การ์ดเลือดไม่ลด อะไรเรียกว่าเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ลด เป็นแต่การ์ดแล้วก็ไม่ลด
ก็ไม่เป็นไรครับผมเพื่อนๆ สำหรับเอ่อคลิปนี้ก็ได้รู้แล้วว่า เบิร์น ยู เอ็ม พี มันก็ มันก็แรงนะครับผมมัน มันมันก็รูดดีแล้วนะผมว่า ในระดับหนึ่ง